สวัสดีครับ ผมคือ Bay Riffer ในเกม Metal Gear Rising Revengeance File ที่ อาร์ ศูนย์ ห้า แล้วนะครับผม โอเคไรเดนนะครับผมแล้วก็มีด็อกเตอร์ขับฮอมารับ นะสูตร เดิม
Cargo's all set to go, sir.
พร้อมแล้วครับท่าน
Excellent. Commencing takeoff in semi-auto mode.
โอเค เริ่ม การบินได้เลยด้วยระบบ semi-auto โอเค ไปแล้ว ไม่ปล่อยให้ไรเดนวิ่งนะครับด็อกเตอร์แม่งหน้าตาเจ้าเล่ห์ดีจริงๆ <laughs> ไปแล้วบินไป Pakistan นะครับผม
You know, this kind of space launch once required days of preparation.
รู้ไหมการยิงจรวดขึ้นอวกาศเนี่ยมันต้องใช้ เวลาเตรียมการเป็นวันๆเลยนะ
Solis has been conducting test flights almost every day for the last six months.
เอ้ยเขา test กันทุกวันอยู่ แล้ว
As long as we're not breaking atmosphere, they said they can reroute today's flight no problem.
ไม่ต้องห่วง ตราบใดที่เรา ไม่ได้ออกจากบรรยากาศ โลก ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการบินโอ้เยี่ยมเลย
Amazing. The Earth is the cradle of humanity, but mankind cannot stay in the cradle forever.
โลก เป็นแหล่งของมนุษย์ แต่คนไม่สามารถอยู่ในนี้ได้
I'm only going as far as the thermosphere.
ตลอดหรอก ฉันไปที่ เทอร์ มอสเฟียร์
This thing can't pass the Kármán line.
แค่นี้ก็ไปที่คาร์แมนไลน์
My lunar vacation will just have to wait.
ได้แล้ว
And here I was hoping you might bring me back a monolith.
ไปเที่ยวดวง จันทร์นี่ต้องรออีกหน่อย เอออย่าลืมเก็บอุกกาบาตมาให้กูด้วยอ่ะ
Scheiße! Two bogies closing fast!
ชิป หายแล้ว
Is it?
ศัตรูมาสอง ตัวด้านหลัง
Who else? The flight pattern suggests unmanned M Q three twenties.
ยู จี ครับผม เอ็ม คิว สามสองศูนย์ เหมือนยาน stealth เลยว่ะ เป็นยานที่แบบไม่มีคนขับนะครับ
Shit.
This is a transport chopper.
ชิปหาย แล้ว เฮ้ยนี่
Our defensive options are limited.
เฮ้ยเครื่องบินเรามันเป็นเครื่องบินขนส่งเว้ย ตัวเลือกเรามีไม่เยอะ สู้ไม่ได้แน่นอน หนีได้อย่างเดียว บางทีหนีก็ไม่รอดได้มั้งเนี่ย
Missiles incoming!
missile มาแล้ว ด็อกเตอร์เอาไงด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์เลยทีเดียว ปล่อยพลุออกไปล่อยืด อ้าวไม่ใช่ครับ เป็น Electromagnetic Pulse นะครับ อี เอ็ม พี นั่นเอง
E M P?
อี เอ็ม พี เหรอ
Yes, but not strong enough to take out the drone.
ใช่ แล้ว แต่มันยังแรงไม่พอที่จะโค่นในสองตัวนั้นได้ โอ้โห มี Gatling ด้วย คือมึงจะใส่ให้ล่วงให้ได้ มาแล้วอ้าว
I'll handle this.
เดี๋ยวจัดการเอง
Raiden,
ไรเดน
have a nice flight.
บินได้สนุกนะเพื่อน
And people say Germans aren't funny.
<laughs> โอเค ไปบิน ไปแล้ว บินแล้วโหมึงกะได้ไงเนี่ยโคตรแม่นเลย <laughs> กระโดดพลาดนี่แฮวแดกเลยเนี่ยหมดเท่เลยไรเดน เกาะนะครับ แล้วไงต่อ อ่ะใช้แว่นใช้แว่น สแกนดู โอ้โห เจอเป้าหมายแล้ว เป้าหมายมีไว้ทิ่มแทง จัดไปเย้ เป็นสีฟ้า อ่ะเป็นของกูแล้ว
All right, bring the chopper around.
หัน chopper มาได้แล้ว อ๋อไรเดนควบคุมเครื่องบินลำนี้ได้แล้วนะครับ ด็อกเตอร์มันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย บินหนี stealth ได้เนี่ย <laughs> ของจริงแม่งโดนสอยร่วงไปตั้งแต่วิแรกแล้ว โอ้โหเฉียวไปนิดเดียว เฉียวฝักดาบไปนะครับ อ้าวไรเดนจะจัดการกับมันยังไง ยืนขึ้นมาเท่ๆ ตั้งท่า โอ้เย่พันปักษาปะเนี่ย เอาไม่ใช่นะครับ ผ่าเข้ากลางลำ แตกเป็นสองซี่ก็ใช้ความเร็วปะทะนะครับ แล้วก็เอาดาบมาตั้ง แน่ เป็นวิธีที่ไม่เร็ว ยังรออะ แม่แทบจะชูป้ายไฟให้ไรเดนไรเดน <laughs> ระเบิดแล้ว เฮ้ย หมดเท่แล้วเว้ย เฮ้ย มารับกูด้วย
Said than done, you know.
เฮ้ย มันพูดง่ายแต่ทำยากนะเว้ย รู้ไหม เอาเลย ชิบหายแล้วไรเดน เมื่อกี้ยังเท่อยู่เลย โอ้โหเนี่ยยังเท่ได้อยู่ครับ ลูกผู้ชายของแท้ต้องไม่หันไปมองระเบิด อ่ะ ตะแคง ตะแคง ไรเดนจะได้ลงถูกรูนะครับ ลงแล้ว อือหือ เฉียวคางอีกแล้วครับท่าน เป็นอะไรกับคางไรเดนมากวะเนี่ย <laughs> เมื่อไฟที่หนึ่งก็โดนเลื่อยไฟฟ้าเฉือนคางไป นี่ยังโดนใบพัดอีก อืม แต่ไม่เป็นไรแค่นี้ไม่ตายหรอกคันๆนะครับ เอาหักมึงหัก หักอีกแล้ว <laughs> เกือบเท่แล้วไรเดน ไม่ ล่วงเลยมึง เฮ้อ อะไรวะ ไรเดน <laughs> ลงไปรับ ลงไปรับ ไม่ได้ไม่ได้ มีคนใส่ อาร์ พี จี อยู่ด้านล่าง โอ้ย ต้องหนีว่ะ ลงมาช่วยไม่ได้ครับ ได้แต่ดูไรเดนล่วงลงไปนะ
I am sorry, my friend.
โทษทีนะเพื่อน
Your sacrifice will not be forgotten.
การเสียสละของเจ้าจะไม่ถูกลืม กูจะจำไว้ โอ้โห มึงสั่งลาให้กูแล้วเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ย มึงไม่คิดว่ากูจะรอดบ้างเหรอ <laughs> อ่า ไม่ตายเห็นไหมกูเป็นพระเอก
That was quite the fall, Raiden.
โอ้ย ตกสูงอยู่นะไรเดน
I'm glad to see that you are all right.
โอ้ ดีใจจังที่นายไม่เป็นไร
It's time you got out of Denver.
ออกจาก Denver ได้แล้ว เอาชิปหายกูกำลังคุยคุยอยู่ ไอ้สัตว์นี่เสือก เสือก เสือก นี่นะมึง กระเด็นไปซะไอ้เวน เอ้ย นี่นะมึง ไอ้สัตว์ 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 พา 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 ยังผ่าไม่ได้ นี่ นี่ ตายได้แล้ว ตายได้แล้วมึง อึดเหลือเกิน อึดเหลือเกิน พา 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 แดกเลย โอเค ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ อะไรเราบล็อก รอคืน นี่นะมึง บินขึ้นไปเลย พา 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 แดกเลย <laughs> เย้ มาไอทหารกระจอก มึงตาย ตัด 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 แดก อื้อหือ เอ้ย อีกอันนึง ได้สองอันแหม มีชะงัก มีชะงัก มีคิดดูก่อนด้วยนะครับ โอเค เป็นไงบ้าง no damage นะเว้ย ได้ S สิ S S ดิสัตว์ S
Raiden, are you all right?
ไรเดน โอเคไหม
I can handle this.
โอ้ยแค่นี้จิบจิบ ว่ะ
You just get those brains out of here.
เอาสมองไปส่งได้ แล้ว
And what will you do?
แล้วนายจะทำ อะไร
Get out of here and to the launch site.
ออกจากที่นี่ไง
Ah, the young ladies' company, yeah?
อ๋อไปที่บริษัทของหญิงสาวคนนั้นใช่ไหม
How fortunate they are in Colorado, too.
ล่ะ โอ้นะเขาก็อยู่ที่โคโลราโดนะ
Yeah. Shouldn't take more than two hours with a set of wheels.
ใช้เวลาสอง ชั่วโมงถ้าใช้รถ
Guess I'll just have to borrow some.
เดี๋ยวไปยืมมาข้าง
A lot of cars got abandoned when the evac order came down.
หน้า มันมีรถที่ไม่ใช้งานอยู่
But won't the roads be blocked?
เดี๋ยวกูไปโดเอา
If you are struck by one of those missiles, or...
แล้วโดน missile ขัด ขวางอะทำไง
I know.
รู้น่ะ
Let me just worry about putting some distance between me and World Marshal.
เดี๋ยว จัดการเอง
What's left of it.
เดี๋ยวตอนนี้ขอออกจาก World Marshal ให้ได้ก่อน คือตอนนี้เราต้องออกจาก World Marshal นะครับนี่ ข้างหลังนี่คือตึก World Marshal ที่ถล่มไปนะครับ โอ้โหไรเดนแม่งหำตุงว่ะหำตุงเฮียเพลงเพลงอินเดียนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอบอกไว้ก่อนว่าผมกลับมาใช้ดาบ High Frequency Blade เหมือนเดิมนะครับ เป็นดาบที่กากที่สุดในเกมนะ เพื่อความท้าทายและอรรถรสในการดำเนินเนื้อเรื่อง โอเค ตามนั้นนะครับ ตามนั้น เดี๋ยวรอมันหันไปก่อน ไอ้เชี่ยนั้นมาแล้วไอ้สัตว์ เอาไงดีอะเอาไงดี เอาไงดี ทางนี้ดีกว่า เย้ยแม่งเห็นแม่งเห็นปะวะ ชิบหายแล้วได้เวลาบวก ได้เวลาบวก เอ้ยเฮียจะ stealth เขาหน่อย มามึงมาไอสัตว์ บอก บอก สวนกลับแม่งถอยได้โหไอสัตว์ บล็อก บล็อกอีกแล้ว ไอ้เฮียไอ้แม่งมุมกล้องไม่ค่อยนั่น บล็อกบล็อกรอไว้ เออโอเค อากาศ อากาศ บล็อก โอ้เฮียแม่งมาข้างไอสัตว์เอ้ย ไอสารเลว บล็อก เอ้ยเฮียบล็อกอะไรหรอไอสัตว์ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังทำอะไรปะไม่มีนะ ไม่มีนะ ได้แล้วได้แล้ว มุมกล้องไม่ค่อยดีจริงๆว่ะเกมนี้ เมื่อไหร่มี patch มาปรับวะเฮ้ย มามามาไอสัตว์ ขวิดมาดิขวิดมาดิขวิดมาดิกูรออยู่เลยเนี่ย ไปไปให้น่วมไปให้น่วมเออได้แล้ว เย้ ผ่าเข้ากลางดากนี่นะมึงผ่าดากซะ อืม แดกเลยเรียบร้อยเหลือตัวเดียวตัวเดียวไม่น่ายาก อ่าอีกตัวเดียวสบายละโดนลุมนี่คือลำบาก บอก เอ้ยใช้ดาบที่กากสุดในเกมต้องทำใจนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมีไม่มากเท่าไหร่โอเค มันไม่แรง และมันก็ไม่ทะลุทะลวง นะ โอเคไปต่อเลยจะได้ไม่เสียเวลา ไปเรื่อยไปเรื่อยเราต้องออกจากที่นี่ให้ได้ มาแล้วมีคนรอต้อนรับเราอยู่นะครับ ไอหุ่นกระป๋อง ไอหุ่นกระป๋อง เออได้แล้วเรียบร้อยเย้ตัด พามันพามัน โกนขนเรียบร้อยเก็บค่าจ้าง วู้ฮู้เย้ไหนตัวไหนเล็งเลเซอร์มาไอสัตว์ต้องเก็บมันก่อนนะครับ มาแล้วมาแล้ว ตัวเล็งตัวเล็งปืนต้องโดดถีบนะครับผม ฟัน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 แม่งอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างฟันแนวดิ่งเย้ได้อยู่ โดดถีบฟัน นี่เพื่อความว่องไว ต้องใช้เทคนิคนี้แหละ กระโดดถีบต้องซื้อ skill มันครับกระโดดแล้วกดสามเหลี่ยมสองครั้งพร้อมกันเย้ ฟัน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 เก็บ อืมเก็บซ้อนกันสองอันไม่ได้วะเมื่อกี้กูฟันได้สองอัน เอ้ยไม่เป็นไรไม่ว่ากัน no damage เย้ เอาอะไรวะกู no damage ไม่ใช่ทำไมได้แรง B มึงใส่แต้มไม่พอมั้ง โอเคปะ
Raiden, hurry! It may be an R L V, but it still needs time to accelerate and decelerate from first launching velocity.
แล้วเดิน เร็วเข้า มันอาจจะเร็วก็ จริงแต่ มันก็ต้องใช้เวลาในการยิงเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้อง
Could require more than thirty minutes to get to Pakistan.
รีบไป โอ้ยเฮียเอ้ยยุ่งกับกูกันมันต้องใช้เวลาสามสิบนาทีในการเดินทางไป Pakistan เอากูต้องเคลียร์ไอ้เฮียพวกนี้ด้วยเหรอวะโอเคได้ก็ได้วะไอสัตว์เอางั้นก็ได้เอ้ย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 สไลด์หนี หมดยังหมดยังหมดยังฮะ ไม่หมดละไม่หมดโอเคไป จบยังไม่จบอีกอืมไม่จบไม่จบไหนจุดแดงๆอยู่ไหน อยู่ข้างบนไอสัตว์ไปเกาะเลยตรงนั้นกูรีบอยู่ฮะกูรีบอยู่นะเว้ย โอเคไป เฮ้ย โอ้โหเป็นดงไอสัตว์ เป็นดงเป็นดง โอ้ยโดนสอยเย็ดเค โดดถีบเอากูไปโดดถีบไอ้เหี้ยนี่ทำไมกูจะถีบนกไอสัตว์เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวฮะขึ้นที่สูงกันขึ้นที่สูงกัน แรงนกกระโดดถีบเอ้ย ฟันฟันให้ล่วงมาโอเคได้ใช้ได้อยู่ครับ แทนแทนไปก่อนอุ้ยเฮียสองตัวมา มึง มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาคุยกันก่อนมึงมาเคลียร์กับกูก่อนไอสัตว์นี่ ไอ้ลบโอ้ยแม่งหลบไม่ทัน บล็อกบล็อกแล้วส่วนส่วนไม่โดนอีกโถเอ้ยเวรกรรม missile missile หาพ่องนะฮะ บล็อก อืม ตายดิวะตายดิไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่งกดไม่ทันโอ้ยอย่างงี้ไปก่อนอย่างงี้ไปก่อนโอเค มึง ไอ้ นี่นะมึง มึงจะตายไหมไอ้สัตว์อึดแล้วเกินอึดอึดอึด มึงตายตาย ตาย โอ้ยเหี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 ้ยนี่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 โอ้โหแม่งสะกิดสะกิดได้แล้วได้แล้วไม่โดนกดไม่ทันอ้าวได้อยู่เว้ยว้าโชว์เข้าข้างโชว์เข้าข้างวู้ฮู้ มึงตาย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 เย้ ไม่ได้ค่าจ้างกวนฟรีไม่เป็นไรครับโปรโมชั่นช่วงนี้ ลดแลกแจกตีน มึงจะกระโดดไปทำเหี้ยอะไรล่ะกูรีบไอ้สัตว์มานี่มานี่นี่นะนี่นะอือหือ ลูกกระโปงแม่งน่ารำคาญที่สุดในเกมละไหนอยู่ไหนอีก กูต้องเคลียร์มึงนะครับ มานี่มึงลงมาไอ้สัตว์ นี่แอบมีแอบมีแอบ โอเคไป ลังบีไม่ต้องสนใจ กูไม่สนใจกูจะรอก
I've located a route with relatively light security.
เฮ้ยเฮ้ย
I will mark the heading on your Soliton radar.
กระซวกไส้มันไอ้สัตว์นี่นะ ฟัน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 ไอ้เหี้ยฟันไม่โดนเลยควยเอ้ยกากว่ะ เฮ้ยตรงนั้นมีตัวประกันนี่ว่ะ กูไม่สนใจกูปา อี เอ็ม พี แล้วค่อยว่ากันทีหลัง ไม่มีเลยสักลูกขอบคุณมากไอ้เฮียเอ้ยแม่งเห็นกูอีก ยิงไม่ซ้ายทำเฮียอะไรหรอกไอ้สัตว์ โอ้ยแม่งยิงยิงย้อนหลังได้ โอ้ยกูเพิ่งลุกขึ้นมามันก็ลอกแล้วเหรอไอ้สัตว์เอ้ยมึนมึนชิบหายไอ้มึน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  เย้ยเฮีย มึงนี่ก็นะไอ้สัตว์มามามึงลงมามึงลงมาไอ้สัตว์ แตกโอเคเพิ่มพลังก่อน ต่อไปก็มึงละต่อไปตังละไอ้สัตว์ บล็อกสวนกลับล่อมันดิ อืมโหถ้าเกมนี้แม่งปรับมุมกล้องหน่อยนะโอเคเลยจะพิ้วกว่านี้เยอะ มองไม่เห็นทำอะไรก็ไม่ได้ อืม โอ้ยบล็อกบล็อกบล็อกโอ้ยบล็อกได้ไม่หมดแม่งล่อไปสี่ฮิต อืมสวนกลับ อืมตัดกรอบมันออก ตัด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  มึนมึน มึนใช่ไหมมึนก็ซ้ำอืม เรียบร้อยได้ละ พาออกพาออกให้เละพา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 โอเคเย่ต่อต่อภาคสองต่อภาคสอง มีก๊อกสองอืมแดกเลย วู้ฮู้ เฮ้ยทดแทนกันได้อยู่นะครับ ไปต่อ อ้าวเฮียมีอะไรขวางอีกโอ้ เฮ้ยเสียเวลาไอ้สัตว์ปล่อยกูไปได้แล้วเฮ้ย อืม ไหนบอกให้กูรีบไงเออไป ถึงไปเรื่อยไปเรื่อย
Raiden, I will join you in Pakistan.
ไหลเล่นเจอกันที่ Pakistan เลยนะ
I will find a way to exit the helicopter. Proceed out of the city.
มีคิงคองมาวะ
I will contact you when I am on the ground.
โอเคเดี๋ยวพังตัวนี้ เดี๋ยวหมาจะติดต่อเรามาอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ยกลัวอะไรล่ะออกไปลุยเลย หึ ออกไปลุยลุยเลยลุยเลย โอ้ย ลุยเลยกลัวทำไมอ้าวมีรถมาชนกูด้วยไอ้สัตว์ <laughs> ไม่ได้ผลเว้ยกูกำลังหันคิงคองอยู่ <laughs> แดกเลย มาดิสัตว์มาดิสัตว์นี่มึงเจ๋งอ่ะมึงเจ๋งอ่ะฮะตัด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 แดกเลยอีกแล้วแดกเป็นกิจวัตรประจำวันไม่แดกแม่งอยู่ไม่ได้จริงๆมามา สไลด์แล้วฟันสไลด์แล้วฟันได้สองดอกเลยเนี่ยสองดอกอือหือ <laughs> ถ้าเป็นคนเนี่ยแม่งอ้วนไปละ รถรถผ่ารถเล่นนี่เนี่ยไอสัตว์ อืมผ่าเล่นผ่าเล่น แหกหายไปทั้งคัน ไปต่อเลย ไอ้ ออกมาแล้ว เย่ สบายแล้วมึงไรเดน
You have escaped the pursuit?
ออกมาได้แล้ว วะ
Seems like it.
ดูเหมือนว่าจะ เป็นอย่างนั้นนะ
You have passed the last of the barricades. Save your strength. Find a vehicle.
เก็บแรงไว้หายานพาหนะ ได้เลย ยังไงไรเดนเจออะไรครับ โอ้โห เจอ chopper นะครับ
That should do nicely.
โอ้โห นั่นเจ๋งไม่เบานั่นน่ะ ใช้ได้อยู่ครับ ไรเดนชอบเลยครับ แว้น ได้เวลาแว้น <laughs> เรียบร้อย โดมอไซค์เข้าไปแล้ว I need your bike thank you for your cooperation แล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้ โอ้ ฉันต้องการยืมรถนายหน่อย ขอบคุณที่ร่วมมือ <laughs> มีมารยาทนะเนี่ย แม่มีทิ้งเบอร์ไว้ด้วย ใครแกะออก มึงลองแกะเบอร์ออกมาดิ เป็นเบอร์ไรเดนจริงว่าลองโทรไปดูหน่อย โอเคสำหรับ part นี้ก็ผ่านแล้วนะครับผม โอ้ยติดตามกันต่อไป part ที่ อาร์ ศูนย์ หก นะครับผม รับรองสนุกมาก โอเค สวัสดีครับ